ขอบคุณพระเจ้าเนาะมื้อนี้ได้ยืนดีได้ ก็ใช้ภาษา ท้องถิ่นบ้านเฮานี่เนาะอาจารย์ก็ ฟังออก ว่าขอบคุณพระเจ้าถ้าเว้าไทยหรือว่าเว้าลาวก็ถ้ามันลงออกมาลืมออกมาก็บ่ต้องตกใจ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างภาษา พระเจ้ารู้เบิดภาษาหยังพระเจ้ารู้ ที่เป็นไทยเป็นอีหยังก็ออกมาก็แต่เฮานั้นตกใจเฮาอยากอายว่า เว้าไทยอยู่ดีๆ ก็ได้อ้อมมา <laughs> แต่พระเจ้าเป็นเจ้าของภาษาก็คือถ้าพี่น้องเบิ่งในคัมภีร์พี่น้องนี่จำได้ใน ตั้งแต่หอบาเบลเนาะตั้งแต่ก่อนมีภาษาเดียวพระเจ้าให้แตกแยกตั้งแต่หอบาเบลก็คือบาเบลก็คือความหมายก็แตกแยกนะก็เลย เพราะว่าถ้าบ่แตกแยกบ่เป็นไปตามที่คัมภีร์ว่าไว้ว่ามนุษย์ต้องอยู่ในทั่วแผ่นดินโลก แต่มนุษย์นี่ไปท้อนกันอยู่บ้งเดียวอยู่หอบาเบลบ่ได้พระเจ้าก็เลยให้ภาษาแตกมาตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ต้องตกใจภาษาหยังก็พระเจ้ารู้เรื่องเบิด ขอบคุณพระเจ้าที่เฮามีพระเจ้าที่น่า ยกย่อง ครับมื้อนี้ข้าพเจ้าก็มีพระคำแบ่งปันให้พี่น้องก็ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเนาะได้มาร่วมกันแล้วก็ครอบครัวของอาจารย์ได้มาเยี่ยมเยียนก็ดีใจพี่น้องก็ตื่นเต้น ก็ หวังว่าเฮาอีตื่นเต้นเรื่อยไปทุกอาทิตย์เนาะคือที่เฮาเสียพระเจ้าใหม่ๆเสียพระเจ้าใหม่ๆนี่ตื่นเต้นอยากให้มันฮอดวันอาทิตย์จัง เพราะว่าอยากมาประชุมตั้งแต่ศาลาธรรมมาเนาะเสียพระเจ้าใหม่ๆอยากมาป่ะยังฮอดวันนั้นยังนานฮอดวันอาทิตย์แท้ยังนานฮอดวันอาทิตย์แท้ พอเสียพระเจ้าเฮิงมาเข้าหลายฟ้าหลายปีเขา วันอาทิตย์อีกแล้ว ไวอะแท้วัน ถ้าเบิ่งนาฬิกามันก็ซ้ำทอเก่า6 วิ6 นา 60 นาทีก็1 ชั่วโมงคือเก่า ก็ยังไปว่าไหวอีกไหมล่ะวันอาทิตย์อีกแล้ว สงสัยค้านไปประชุม <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะให้เฮาได้ชื่นชมอยู่เสมอให้เฮาเปลี่ยนเสมือนที่ เฮาเสียพระเจ้าใหม่ๆเหมือนกับว่าในคัมภีร์บอกว่าให้เฮาร้องเพลงบทใหม่ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็มีพระคำแบ่งปันพระคำนี้ก็เตรียมมาแต่อาทิตย์แล้วนี่แล้วอาดี ซ้ำกันกับที่อาจารย์แบ่งไปเมื่อคืนนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะพระคัมภีร์ของพระเจ้าเตรียมไว้ตั้งแต่อาทิตย์แล้วว่าอีมาแบ่งอาทิตย์นี้นี่นะแต่พอดีก็พระเจ้าทรงผู้รับใช้มาก็มาซอยกัน แบ่งปันซึ่งกันและกันอาจารย์แบ่งให้เฮาได้เฮาพี่น้องคนใดมีเพลงมีพระพรก็แบ่งให้อาจารย์ได้ เพราะว่าพระพรแบ่งกันนี่มันก็ดีดีกว่าแบ่งฟังเดียว ถ้าอาจารย์แบ่งให้เฮาฟังเดียวเฮามีกำลังเฮามีพระพรอาจารย์บ่ได้แล้วอาจารย์ก็แย่คือกันได้ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะนี่ก็เป็น พระคำของพระเจ้าอีแบ่งปัน พระเจ้าอีแบ่งปันในพระคำของพระเจ้า1เปโตรบทที่ 5ครับ ข้าพเจ้าอี1เปโตรบทที่5ในข้อที่6เป็นต้นไปถึงข้อที่10เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจ ลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยก ท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบใจจงระวังไว้ให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำราม เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้กับศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ เพราะว่าพวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และเมื่อท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้ว พระเจ้าทรงพระคุณล้ำเลิศผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ในพระคริสต์ พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงกำลังขึ้น แล้วก็คุณพระเจ้าเนาะในคัมภีร์ข้อนี้ก็คือว่า พระคัมภีร์ก็บอกว่าให้เราจงระวังให้ดีเนาะเพราะว่ามารร้ายกันในคัมภีร์ในข้อที่8ก็คือว่าจงระวังให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆคือว่ามารร้ายก็คือมันบ่อยู่ไกลอ่ะเพราะว่ามันอยู่รอบๆตัวเราทุกคนนี่นะแต่บ่ต้องไปซิ่งหามันบ่เห็นเนาะบางคนว่าอยู่รอบๆซิ่งหาเลย <laughs> ก็คือว่ามารร้ายคัมภีร์ก็เปรียบเสมือนมันเป็นวิญญาณพี่น้องรู้พี่น้องก็เฮาก็สัมผัสได้โดยพระวิญญาณของพระเจ้าว่ามารร้ายมันนี่ขัดขวางงานของพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะวันอาทิตย์ให้มานมัสการพระเจ้ามันสร้างให้มีเรื่องที่วุ่นใจมีปัญหา มันอีกวนเฮาตั้งแต่2-3มื้อที่ฮอดวันอาทิตย์พุ่นนะให้พี่น้องสังเกตเบิ่งปัญหาแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้เฮาบักบันมาให้พระเจ้าสู่กำลังเพราะว่ามารร้ายมันบ่ได้เรียกหน้าเผยเพราะว่าบุคคลผู้ใดที่มันว่าให้กัดกินได้แม้แต่สมาชิกผู้ปกครองมันบ่เว้นทั้งผู้รับใช้ว่ามารร้ายมันเวียนอยู่ทุกคนในคัมภีร์บอกว่าคัมภีร์บ่ได้ยกเว้นว่าคณะกรรมกิจหรือว่าประธานหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าพี่น้องสมาชิกหรือว่าผู้รับใช้มันวนเวียนถ้ามันอีกัดกินได้ก็มันอีเอาทุกคนที่เฮาอ่อนแอในด้านฝ่ายจิตวิญญาณเราทุกคนก็บ่ถือว่าเราเข้มแข็งแต่ว่าให้เฮาพึ่งพาในพระเจ้าเฮงเฮาร้องไปก็คือพระเจ้าอีเป็นผู้เราเหนื่อยในการทิดบาปแต่ว่าพระเจ้าอีสู่กำลังแล้วก็ในสุดท้ายข้อที่ว่าเฮาฟังมานี่ก็คือพระเจ้าอีปรับปรุงในข้อท้ายๆนี่ก็พระเจ้าอีปรับปรุงเฮาให้มีกำลังขึ้นบางครั้งก็บางคนเฮาก็ดำเนินชีวิตมีพระพรอยู่แล้วอย่างอาจารย์แกมาก็แกก็มีพระพรมาให้เฮามีความสามารถในด้านดนตรีมาช่วยเฮาแต่คำว่าปรับปรุงพระเจ้าปรับปรุงให้ดีขึ้นดีขึ้นอีกไหม ก็คือมื้อเช้านี้เนาะ มันถ้าบ่ออกเสียงบ่ออก เขาเจ้าก็ซอยปรับปรุง เพราะว่าให้ง่ายหลายมันก็อีไวเกินไป ก็ให้เฮามี ให้มันยากๆแด่ ก็คือเฮาติดตามพระเจ้านี่นะ บางครั้งมันบ่ราบรื่น แต่ก็พระเจ้าบอกว่าทางที่ไปสวรรค์ หรือว่าทางที่เขาอีมาพบทางของพระเจ้านี่มันคับแคบ คับแคบจัง แต่ว่าเฮาต้องพยายามเดินให้ตรง เดินให้มุ่งมั่นในทางของพระเจ้า เพราะว่าบ่ฉะนั้นแล้วทางมันคับแคบ มันบ่คือทางที่กว้าง ทางที่กว้างที่พี่น้องเขาเดินนั้น เขาไปง่าย ถึงเขาอีเซไปข้างนั้นข้างนี้ มันก็ยังบ่ออกจากทาง ทางกว้างไปทางแคบของเฮานี่ คัมภีร์บอกว่าผู้ที่แสวงหาก็มีน้อย ในทางของพระเจ้าก็ขอหนุนใจพี่น้องมื้อนี้ว่า ขอให้พระเจ้าปรับปรุงแก้ไขเฮา ให้เฮาได้มีกำลังขึ้น ซอยกัน ของประทานพี่น้องมีต่างกัน ก็ซอยกัน บางคนก็ร้องเพลงได้ บางคนก็ อย่างอาจารย์แกก็เก่งเรื่องดนตรี ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีลำโพงมีหยังมาถวายให้เฮา ก็พระเจ้าอวยพรอย่างมากมายในทางแต่ละคนของประทานแต่ละท่าน บางคนก็เป็นพยานเก่ง บางคนก็ร้องเพลงเก่ง บางคนก็เป็นพยานเก่งสำหรับอยู่ข้างนอกก็มี บ่กล้าขึ้นมาเป็นนี่ แต่เป็นอยู่พุ้นก็ได้ คำพยานคือกัน ก็ขอบคุณพระเจ้าในมื้อนี้ที่ขอหนุนใจพี่น้อง บ่แม่นแบ่งปันแต่เทศนา เพราะว่ามื้อนี้เฮามีอาจารย์อยู่แล้ว แต่ก็มีบางทีมาแบ่งปัน ก็อธิบายนิดหน่อย ก็ถ้าพี่น้องคนใดมีก็มาอ่านได้ มักจังคัมภีร์ข้อนี้อยากมาแบ่งปันพี่น้องก็มาอ่านได้ ก็แต่ว่าให้ใช้เวลากำชับแด่ มื้อนี้ก็เฮาสิได้มีอาจารย์มาแบ่งปันอีกทีหนึ่ง และพี่น้องอีมีเพลงก็มาถวายได้มื้อนี้ เพราะว่าคริสตจักรเฮานั้นที่ชื่นชมยินดีในพระเจ้า บ่มีว่าอีการเบรกว่ายกมือพอแล้วเนาะ เพราะว่าเฮานั้นพระพรของพระเจ้า หรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ ก็ให้พี่น้องสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันในมื้อนี้ ก็ถ้าพี่น้องคนใดมีก็ขอเชิญพี่น้องต่อเลยครับ